เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ใหญ่ปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับคาราวานที่ลักลอบขนยาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พอประทะกันเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียชีวิตไป 6 คนด้วยกัน และสามารถยึดเคตามีนได้ 19 กระเป๋าเป้ค่ะ เหตุยิงปะทะกันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณตี 3ชุดลาดตระเวนทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมืองกำลังปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ไปลาดตระเวนป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองแล้วก็ลักลอบการขนยาเสพติดเข้าประเทศ ไปลาดตระเวนกันบริเวณตะเข็บชายแดน เขตบ้านหนองป่ากล้วย ซึ่งเป็นหมู่บ้านบริวารของบ้านป่าลานตำบลม่อนปินอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนอยู่พบกลุ่มคาราวานลักลอบขนยาเสพติดค่ะ เดินเท้าสะพายเป้ลัดเลาะมาตามแนวชายป่าตรงชายแดนเข้ามาในไทย ทหารพรานชุดลาดตระเวนก็ส่งสัญญาณขอตรวจสอบเลย ปรากฏว่ากลุ่มคาราวานนี้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น จากนั้นกลุ่มคาราวานก็ขนยาเสพติดมา ล่าถอยหนีเข้าป่าข้ามชายแดนกลับไป ทางกองบังคับการควบคุมฝ่ายทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ก็มีการเสริมกำลังเข้าไปเคลียร์พื้นที่อีก 4 ชุดปฏิบัติการนะคะ และในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เนี่ย พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการและก็ทีมแพทย์นิติเวชไปร่วมตรวจสอบในพื้นที่ที่ยิงปะทะกัน พบกลุ่มคาราวานขนยาเสพติดเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ 6 ศพ และเจ้าหน้าที่สามารถยึดกระเป๋าเป้ที่บรรจุยาเสพติดได้อีก 19 กระเป๋าเป้ เบื้องต้นเป็นยาเสพติดชนิดเคตามีนค่ะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังทำการตรวจพิสูจน์ศพผู้เสียชีวิต แล้วก็ลำเลียงยาเสพติดออกจากจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ ได้มีกลุ่มคาราวานขนยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่ง คือขณะที่กำลังขน ของกลางที่เราจับได้เนี่ยออกไป มีอีกกลุ่มหนึ่งดักซุ่มอยู่บริเวณแนวตะเข็บชายแดน ก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ค่ะปะทะกันอีก ครั้งนี้นานประมาณ 5 นาที เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยดีนะคะ ขณะนี้ทหารพรานก็ได้มีการตรึงกำลังเฝ้ารักษาการ พร้อมกับเร่งลำเลียงยาเสพติดออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ